สวัสดีครับข่าวจริงวันนี้ครับนำเสนอเรื่องราวดีๆฮะเขาบอกว่าคนไทยเฮนะครับเตรียมที่จะรับเงิน สามพัน บาทอีกแล้วครับท่าน เรื่องนี้ก็เป็นผลมาจากการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะหรือว่าสบส มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั้นเป็นประธานเห็นชอบครับมาตรการในการกระตุ้นการใช้จ่าย ซึ่งมาตรการนี้นำเสนอโดยกระทรวงการคลังนะฮะสรุปคร่าวๆเลยก็คือรัฐก็จะแจกเงิน สามพัน บาทนี่แหละเพื่อเอาไปจับจ่ายซื้อสินค้าต่างๆลักษณะก็จะเหมือนโครงการชิมช็อปใช้นั่นก็หมายความว่าเงินเนี่ยจะไม่ได้เงินสด นะฮะแต่จะเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ ลักษณะก็คือครั้งก่อนถ้าจำกันได้รับไปคนละพันไปชิมก็ได้ไปช็อปก็ได้ไปใช้ก็ได้ใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังนี่แหละว่างั้นเถอะนะครับครั้งนี้ก็จะลักษณะเดียวกันนะครับ เอ่อเป็นลักษณะของการไปช่วยลดค่าครองชีพของประชาชน นะครับรัฐจะช่วยใช้จ่ายร้อยละห้าสิบของวงเงินไม่เกิน สามพัน บาทเพราะฉะนั้นรอบนี้ก็เช่นอาจจะซื้อสินค้า หนึ่งพัน บาท รัฐออกให้ห้าร้อยเราจ่ายห้าร้อยแต่รวมแล้วไม่เกิน สามพัน ต่อคนนะครับ มีเป้าหมายว่ามีคนที่จะได้รับ สามพัน บาทประมาณ สิบห้า ล้านคนตรงนี้รายละเอียดนี่ยังไม่ออกมาเพราะว่าทางกระทรวงการคลังเขาจะไปทำรายละเอียดภายในสองสัปดาห์เพื่อเสนอสบส และคาดว่าเมื่อรายละเอียดต่างๆครบ เสร็จสิ้นนะฮะโครงการนี้จะเริ่มดำเนินการได้ในเดือนตุลาคม แต่สิ่งสำคัญที่ผมอยากจะเน้นย้ำก็คือเขาจะครอบคลุมนะฮะหาบเร่แผงลอยถ้าจำกันได้ตอนชิมช็อปใช้เนี่ย ปัญหาเวลาเราไปใช้จ่ายเงินเนี่ยมันค่อนข้างจะมีปัญหา ส่วนใหญ่จะเป็นร้านใหญ่ๆร้านเล็กๆร้านโชห่วยเนี่ย ไม่ค่อยได้เข้าร่วมโครงการเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามองกันว่าเม็ดเงินเนี่ยอาจจะไม่ถึงผู้ประกอบการรายย่อยอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นโครงการในครั้งนี้ที่เขาบอกว่าวงเงิน สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทเลยนะฮะ จะเอามาจากไหนก็แล้วแต่อาจจะเป็นพรกเงินกู้ก็ได้นะครับซึ่งผ่านไปแล้วเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นครั้งนี้นี่หาบเร่แผงลอยที่มีอยู่ประมาณ แปดหมื่น ร้านค้าตรงนี้เป็นเป้าหมายสำคัญที่จะเข้าร่วมโครงการของกระทรวงการคลังด้วย ฟังอย่างนี้แล้วก็ค่อนข้างจะใจชื้นนะฮะว่าปีนี้ทั้งปีเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีผลกระทบจากเรื่องของโควิด สิบเก้า เยอะมาก นะเป็นผลกระทบไปทั่วโลกนะครับทุกท่านครับตอนนี้มีคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั้นทั่วโลก ยี่สิบห้า ล้านคนแล้ว ต้องบอกงี้ครับว่าบางประเทศเนี่ยเขามีการมาเป็นตาชั่งนะฮะระหว่างสุขภาพของคน ความเป็นอยู่ความเจ็บป่วยกับเรื่องของเศรษฐกิจ บางประเทศเช่นรัสเซียเนี่ย ผู้เอ่อผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็เยอะสูงเป็นล้านคน แต่เขามองว่าถ้าเกิดล็อกดาวน์นานๆในเรื่องเศรษฐกิจจะมีปัญหาอะไรต่างๆ เขาก็ยอมแลกกัน ว่าอาจคนอาจจะป่วยบ้าง แต่เศรษฐกิจก็ไม่แย่นักอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ต้องมีมามาถัวเฉลี่ยมาวัดกัน แต่ของไทยเราเนี่ยเรื่องการมาตรการป้องกันการ์ดไม่ตกเราเด่นมาก แต่เรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยก็อย่างที่ทราบว่าอาจจะมีปัญหาอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการกระตุ้นต่างๆของภาครัฐก็ออกมาอย่างต่อเนื่อง รอบนี้ก็จะเป็นอีกรอบหนึ่งนะฮะที่จะได้รับการคนละ สามพัน บาท ก็หวังว่าประสบการณ์นะจากเรื่องชิมช็อปใช้จากมาตรการต่างๆ เงินเยียวยาเกษตรกร ผู้ได้รับผลกระทบประกันสังคมต่างๆนี่นะฮะซึ่งมีปัญหาตอนลงทะเบียนตอนอะไรเนี่ยภาครัฐก็จะเก็บประสบการณ์เหล่านี้มาแก้ไข หวังว่าครั้งนี้ระบบต่างๆก็จะไม่ล่ม นะแล้วก็การลงทะเบียนการรับสิทธิ์ต่างๆก็น่าจะดีขึ้นว่างั้นเถอะนะครับเดี๋ยวรอดูฮะสองสัปดาห์เงื่อนไขต่างๆก็คงจะออกมาแต่เชื่อว่าสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ผู้ที่มีปัญหาเรื่องการจับจ่ายซื้อสินค้าเนี่ยจะได้ประโยชน์จากโครงการนี้อย่างแน่นอน อีกหนึ่งเรื่องครับที่ผมอยากจะเน้นย้ำก็คือสบสนั้นยังเห็นชอบมาตรการจ้างงานสำหรับเด็กจบใหม่ตรงนี้สำคัญทีเดียวนะครับสำหรับน้องๆที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาที่จบแล้วและกำลังมองหางานครับ น้องๆที่จบการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะครับเขาจะมีการจ้างงานเนี่ยนะครับเป็นระยะเวลาหนึ่งปีก็คือตุลาคมปีนี้นะครับจนถึงตุลาคมปีหน้า ตั้งแต่ระดับวุฒิปริญญาตรี ปวส และ ปวช นั่นก็คือทั้งสายสามัญและก็สายอาชีพเลย รวมแล้วนี่กรอบคือประมาณ สองแสนหกหมื่น อัตรา เขาก็ดูแล้วนะฮะว่าแต่ละปีนี่มีน้องๆปริญญาตรี ปวช ปวส เนี่ยจบเท่าไหร่ มีเท่าไหร่ที่สามารถหางานได้เอง มีเท่าไหร่ที่ อาจจะต้องหางานลำบาก เพราะฉะนั้น สองแสนหกหมื่น อัตราถือว่าไม่น้อยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญในวงเงินที่ใช้เนี่ยก็ประมาณ สองหมื่นสามพัน ล้านบาท อัตราค่าจ้างครับปริญญาตรีก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อันนี้ก็เป็นเรทปกติแล้วสำหรับสมัยนี้ ปวสครับอนุปริญญาเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ปวชครับเดือนละ เก้าพันสี่ร้อย บาท โดยรัฐบาลเนี่ยจะมาสนับสนุนคือช่วยเหลือเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าตุลาคมเดือนหน้าเนี่ยนะครับสถานประกอบการที่กำลังจะจ้างลูกจ้างเนี่ยวุฒิปริญญาตรี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ท่านจะจ่ายเอง เจ็ดพันห้าร้อย บาท รัฐบาลจะมาช่วยเหลืออีก เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือนายจ้างต้องอยู่ในระบบประกันสังคม ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยสถานประกอบการบริษัทที่มีลูกจ้างหนึ่งคนขึ้นไปเนี่ยก็สามารถเข้าประกันสังคมได้แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็จะเป็นการช่วยเหลือ น้องๆที่จบใหม่ ที่จบมาในภาวะเศรษฐกิจที่แบบนี้นะครับหางานอาจจะลำบากมาก แล้วเขาบอกว่ามี ตัวเลขคนตกงานที่ค่อนข้างจะสูงในยุคภาวะเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นมาตรการตรงจุดนี้ถือว่ามาตอบโจทย์นะในการช่วยเหลือน้องๆที่จบใหม่ นี่คือสองมาตรการสำคัญครับทั้งเรื่องการแจกเงิน คนละ สามพัน บาทและมาตรการในการช่วยเหลือน้องๆนักศึกษาจบใหม่ให้มีงานทำให้สามารถที่จะมีเงิน นะฮะไปจุนเจือครอบครัว เอาตัวเองให้รอดปลอดภัยในช่วงหนึ่งปีหลังจากนี้ และเชื่อว่าหลังจากสถานการณ์โควิด ทั้งของโลกเลยนะฮะคลี่คลายเศรษฐกิจของโลกเศรษฐกิจของประเทศดีขึ้น ทุกอย่างในประเทศของเราก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมนะครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาเสนอในวันนี้สวัสดีครับ